พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันศุกร์ที่ 7 มกราคม คริสตศักราช 2022 คำพยานชีวิตโดยคุณวาเลอรี่ คลาร์ก ควาซูรูนาธาน แอฟริกาใต้ ในหัวข้อเรื่องไม่โดดเดี่ยว อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรม1พงศ์กษัตริย์บทที่ 19 ข้อ 9 ถึง 18 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมยอห์นบทที่ 16 ข้อ 33 เราได้บอกเรื่องนี้แก่ท่าน เพื่อท่านจะได้มีสันติสุขในเรา ในโลกนี้ท่านจะประสบความทุกข์ยาก แต่จงชื่นใจเถิด เพราะว่าเราได้ชนะโลกแล้ว คุณวาเลอรี คลาร์กเป็นพยานว่า
สำหรับผู้ติดตามพระคริสต์ พวกเขาอาจรู้สึกเหงาในที่ทำงาน สนามเด็กเล่น ในมหาวิทยาลัย ในกลุ่มเพื่อนบ้าน หรือแม้แต่ในครอบครัวของเรา เมื่อการสนทนาเต็มไปด้วยคำหยาบคาย หรือหมิ่นประมาทพระเจ้า และเราไม่ต้องการหัวเราะกับเรื่องตลกหยาบคาย หรือร่วมวงนินทา เราอาจรู้สึกเหมือนคนนอกที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านี้ เราได้เห็นพระคัมภีร์ตลอดเล่มว่าการประกาศความเชื่อของเราอาจนำไปสู่การข่มเหงหรือถูกเยาะเย้ยได้ ตัวอย่างเช่น เอลียารู้สึกอย่างนี้เมื่อยืนขึ้นต่อต้านผู้พยากรณ์ของพระบาอัล เมื่อเขาเอาชนะบรรดาผู้เผยพระวจนะเท็จได้ เขาถูกคุกคามโดยพระนางเยเซเบล จนต้องหนีเข้าไปในถิ่นทุรกันดาร ที่นั่น เอลียาสารภาพกับพระเจ้าว่าเขารู้สึกโดดเดี่ยวเมื่อต้องยืนหยัดต่อสู้เพื่อความถูกต้อง พระเจ้าตรัสกับเอลียาว่ามีคนอีกจำนวนไม่น้อยที่เชื่อในพระองค์อย่างซื่อสัตย์ เขาไม่ได้อยู่คนเดียวตามลำพัง พระเยซูตรัสกับเหล่าสาวกด้วยว่าพวกเขาจะต้องเผชิญกับความโดดเดี่ยว แต่พระองค์สัญญาว่าพระองค์จะไม่จากไปหรือทอดทิ้งพวกเขา เช่นเดียวกับเราทุกคน เราอาจมีปัญหาหลายอย่างเมื่ออยู่ในโลกนี้ แต่เมื่อเราได้รับการหนุนใจเพราะพระเยซูทรงชนะโลกแล้ว พระคริสต์อยู่กับเรา ไม่ว่าเราอยู่ในสถานการณ์ใด ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพเจ้าได้รับการหนุนใจเพราะพระเจ้าสถิตอยู่กับข้าพเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน สำหรับผู้ที่รู้สึกว่าตนเองเป็นคนนอก ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงช่วยข้าพระองค์ทั้งหลาย ให้ระลึกถึงการทรงสถิตของพระองค์เมื่อข้าพระองค์ทั้งหลายอยู่อย่างเดียวดาย ข้าพระองค์ทั้งหลายขออธิษฐานตามอย่างที่พระเยซูคริสต์ทรงสอนว่า ข้าแต่พระบิดาของข้าพระองค์ทั้งหลายผู้สถิตในสวรรค์ ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะ ขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ในสวรรค์เป็นอย่างไร ก็ให้เป็นไปอย่างนั้นในแผ่นดินโลก ขอประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในวันนี้ และขอทรงยกบาปผิดของข้าพระองค์ทั้งหลาย เหมือนที่ข้าพระองค์ทั้งหลายยกโทษบรรดาผู้ที่ทำผิดต่อข้าพระองค์ และขออย่าทรงนำพวกข้าพระองค์เข้าไปในการทดลอง แต่ขอให้พวกข้าพระองค์พ้นจากความชั่วร้าย อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ